ถาม
เจ้าว่าเป็นนิ่ว เจ้าเจ็บอยู่บ่ล่ะ?
ໂດຍ.
เจ้าไห้บ่?
ໂດຍ.
โอ้
ขอบมุกขอบใจเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ที่ซอยลูกซอยเต้า
โดย โดย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเซียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้พี่น้องเนาะ บ่าวเซียงอยู่ที่หมู่บ้านโคกสูงพี่น้อง ไกสอน พรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต บ่าวเซียงก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเบิ่งอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าอันข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นบ่พออยู่พอกินเพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ เรื่องราวก็ยังบ่ทันฮู้ปานใดบ่าวเซียงก็เนาะ เดี๋ยวบ่าวเซียงสิเข้าไปพาพ่อพี่น้องเฮาไปสอบถามนำกันเด้อพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งและรับชมนำกันเด้อพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ อันนี้แหละบ้านเฮือนซานของครอบครัวที่เพิ่นข้าวน้ำบ่พอกินพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เอื้อยเพิ่นก็ให้รอการสัมภาษณ์อยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเซียงสิถามเพิ่นเนาะ โดย โทษเด้อ เอานี่ไมค์หน่อยเนาะ เจ้า โดย โดย เอื้อยสบายดี
สบายดี
สบายดีล่ะ
สบายดี
<laughs> ได้ยินอยู่บ่
สบาย
โดย
อ้าย
โดย โดย เด้อ โอ้ย นั่งก่อนจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย โดย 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 โทษเด้อเนาะ เจ้าชื่อหยังเนาะเอื้อย
ชื่อเพชรสมัย
เพชรสมัย
โดย
โดย โดย อายุจักปีแล้วเนาะตอนนี้ฮะ
อายุประมาณ 42 43 นี่แหละ
42 43
ประมาณนี้แหละ
โดย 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 ตอนนี้อยู่นำกันจักคนเนาะตอนนี้ฮะ
สี่คน
อยู่นำกันสี่คน
โดย ผู้หนึ่งน่ะไปเล่น
โดย อันมีลูกนำกันจักคนเนาะเจ้าฮะ
สี่คน มีลูกสองคน ผู้ชายหนึ่ง แม่ญิงหนึ่ง
โดย โดย อันนี้กับผู้นี้กับลูกเจ้าได้เนาะเอื้อย
โดย ผู้น้อย
โดย อันเพิ่นชื่อหยังเนาะนี่ล่ะ
นี่นะ บอกเพิ่นได้ไหมลูก
ชื่อหยังล่ะ
ชื่อได้ไหม ชื่อนางน้ำฝน
อ๋อ น้องน้ำฝน
นางน้ำฝน
โอ้ยเนาะ คือชื่องามแท้ๆ
นั่งดี
โดย โดย นั่งดีๆ เด้อ เดี๋ยวน้าบ่าวสิเอาขนมให้เนาะ เอาบ่
ขนม กินบ่ขนม
นั่งเรียบร้อยเด้อ
นั่งดีๆ
โดย โดย อายุจักปีแล้วเนาะผู้นี้นะเอื้อย
อันนี้อายุ 5 ปี
อายุ 5 ปีบ่
โดย
โดย อันผู้ อีกคนหนึ่งเลยเนาะ
คนหนึ่งนั้นผู้ชาย6 ปี6 ปีปลาย
เอาอะไรเลี้ยงกันเลยนี่เนาะ
โดย
โอ้ย <laughs> กะอันหัวปีท้ายปีเนาะคันสิว่ากัน
อืม
โดย อ่ะเนาะ อยู่น้ำโดยนั่งดีๆได้อล่ะเด้อ
นั่งดีๆนั่งดีๆเด้อ
อันว่าอยู่นำกันสี่คน โดยอันนี้บ้านเฮือนซานของเจ้า
โดย
โดยตรงเลยบ่เอ่ย
โดย
อ๋อ โดย เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาได้เนาะเป็นจังไดเนาะพออยู่พอกินอยู่บ่
บางมื้อก็พอได้กินบางมื้อก็ได้กินบางมื้อมันก็บ่พอว่าซั่นซะ
อื
มันหาบางมื้อมันก็ได้มื้อละโล2
ม
โลมันแล้วแต่
อ๋อข้าวน้ำซ้ำปลาเนี่ยบ่
โดย
โดยอัน คือว่าบ่พอกินนี่คือเอ้ยหาแบบใดเนาะเอ้ยปัจจุบันตอนนี้
บางมื้อก็ไปรับจ้าง บางมื้อก็ ไปหาเก็บผักบางมื้อก็หาขุดจุจีคือในนี้แหละเนี่ยหอยไว้ในนี้แหละ
อ๋อ
หามาแล้วก็ไปขาย
โดย
มื้อก็ไปเก็บผักกูดแหน่ไปแลกข้าวก็แล้วแต่เนี่ย
อื
มื้อได้มื้อบ่เราก็ไป
มเจ้า เอาเป็นหยังเนาะคือไปหาแบบนี้ไอ้หน้าตะกร้ามีบ่เอ่ย
มีแต่ว่าเรามันหลายคนน่ะเราเฮ็ดปั้นกันแล้วก็ข้าวมันบ่ได้หลายก็ได้ผู้ละศอกสองสามศอกลางเทื่อก็เกี่ยวเก็บเกี่ยวนำบ่ทันได้แล้วมันก็เราก็กินเบิดก่อนนั่นนะ
โดย โดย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 
จั่งซี้
โดยไฮหน้าตะกร้าของเอื้อนี่ มีอยู่บ่
มีก็10มีนา10ไร่ก็คือว่าลูก11คนเนี่ย
อ๋อ
ลูก11คนก็ผู้เขาไปหาได้เขาก็มีครอบครัวผู้มันน่ะ
โดย โดยโดยอันหน้า10ไร่นี่เป็นที่ของเอื้อยหรือบ่หรือว่าเป็นทั้งของไผเนาะ
เป็นของมูล
เอาเป็นของมูล
ของมูลแม่
อ๋อเป็นของมูลแม่คือมูลของทางเอื้อยบ่
แม่น
อ๋อแต่ว่ามีลูกนำกัน11คน อ๋อ
11คนนี่คือแบบว่ามันก็
โดยโดย
คันเราเฮ็ดแล้วเนาะเราปัดปั้นกันกินมันก็คือแบบว่าได้แหน่มันก็ กินคือแต่ว่าเกี่ยวยังบ่ทันได้แล้วเราก็เกี่ยวได้ก็ พากันมายีแล้วก็ตากให้มันแห้งแล้วก็ไปสีมากินกันว่าซั้น
โดย
ลางเทื่อมันหาไล่บ่ละมันหาบ่ได้ไล่บ่ทันว่าซั้นมันบ่ทันอีหลีบ่แม่นว่าได้ไล่บ่ทัน
เจ้า เจ้าเจ้าแต่ว่า ให้หน้าตะกร้าเนี่ยยังบ่ทันได้เป็นของส่วนตัวเนาะ
แม่น
ยังทันได้แบ่ง
บ่ทันได้แบ่งได้ปัน
อ๋อ โดยโดยปีหนึ่งนี่ไร่เท่าไรเอ่ย
ปีหนึ่งก็แล้วแต่บางถ้ามันได้ข้าวมันก็ได้อยู่30ปลายสอบแต่ว่าบ่ได้ข้าวก็20
ปีหนึ่งเนาะ อืมโดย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 
20 สอบ เราผัดมันหลายคน
คันสิเว้าก็
อืม
ลูกหลายก็บ่พออยู่พอกินเนาะ
บ่พออยู่บ่พอกิน
อืม มันบ่ทั่วถึง โดยโดย
นั่งดีๆลูก
อ้ายเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ລູກໄດ້ຮ່ຳໄດ້ຮຽນບໍ່ເອື້ອຍ?
ໄດ້ຮຽນຢູ່. ອັນນີ້ເຂົ້າອະນຸບານ 1 ແລ້ວ ຄ່າເທີມເຂົາເຈົ້າໃຫ້ໄປຈ່າຍ ທັນລະຈ່າຍ ມັນບໍ່ມີ.
ອໍ ໂດຍ ຍັງຕິດໜີ້ຄ່າເທີມຢູ່.
ຄ່າຕິດຢູ່.
ໂດຍ <laughs> ເທົ່າໃດເນາະ ຕິດອັນຄ່າເທີມເພິ່ນນີ້?
ຄ່າເທີມກໍຢູ່ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າເປີດມາກໍຍັງບໍ່ທັນລະຈ່າຍ ເຂົາເຈົ້າວ່າເດືອນໜຶ່ງກໍວ່າເດືອນລະ 50 ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນລະໄປຈ່າຍຈັກເດືອນນະ ລູກສອງຄົນ.
ອໍ ໂດຍ ອັນຜູ້ໃຫຍ່ນັ້ນກໍຕ້ອງເສຍຄ່າເທີມຄືກັນເນາະ?
ເສຍຄືກັນເລີຍ.
ໂດຍ ອໍ ເທົ່າກັບ ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຈ່າຍເລີຍ ທັງອ້າຍທັງນ້ອງເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິເປັນ ກໍຊິຫຼາຍຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ.
ກໍວ່າຫຼາຍຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍວ່າຂໍທາງອັນ ເຂົາວ່າຊິໄປຂໍທາງເຂົາເຈົ້າຢູ່ວ່າສອງຄົນເຮົາຊິຈ່າຍເປັນປີໄດ້ບໍ່ຫັ້ນເດ. ອໍ ເຮົາວ່າບໍ່ມີ.
ເຈົ້າ.
ບັດລູກເພິ່ນຢາກເຂົ້າໂຮງຮຽນ ເຮົາຊິບໍ່ໃຫ້ມາ ບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າ ກໍຄືຊິວ່າ
<laughs>
ເບິ່ງໝູ່ກໍຄືຊິວ່າ ຄືເຮົາກໍຄິດໃສ່ ແຕ່ວ່າຄືເຮົາຍັງນ້ອຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮ່ຳບໍ່ໄດ້ຮຽນນະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າກະສິ່ງສຳຄັນກະການຮຽນຄືສຸດໆແລ້ວເນາະ.
ການຮຽນກໍຄືຂອງລູກວ່າຊັ້ນຊະ.
ແມ່ນ.
ຕອນນັ້ນເພິ່ນໃຫຍ່ມາ ອ່ານອອກບໍ່ເປັນຄືແມ່ ແຕ່ເຂົາຂຽນ ລາງເທື່ອເຂົາເຈົ້າເອົາມາຂຽນຖິ້ມລົງດາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຊ້ຳຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ເປັນເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປານີ້ ມີແຕ່ຫາພວກແນວຢູ່ແນວກິນມາແລກເມື່ອຍ.
ຫາແນວມາກິນມາແລກ ມື້ໃດໄດ້ກິນກະ ມື້ໃດໄດ້ແນວແລກກະໄດ້ ມື້ໃດບໍ່ໄດ້ ຫາບໍ່ໄດ້ກະບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ອັນສ່ວນຫຼາຍນີ້ຫາຫຍັງເນາະມາແລກເຂົ້າແລກນ້ຳກິນນີ້ເອື້ອຍ?
ມັນແລກ ບາງມື້ກໍໄປຫາຂຸດ ບາງມື້ກໍໄປປອກສານແດ່ ບາງມື້ກໍໄປຫາແໜຫັກແໜງໜໍ່ໄມ້ແດ່.
ໂດຍ.
ຄືມື້ນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຫຍັງ ຫາກໍໄດ້ແຕ່ຈູຈີ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຜັກກູດ ມັນບໍ່ມີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ມື້ນີ້ອັນໄດ້ແຕ່ກຸຈີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກຸຈີໄປຂາຍແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້ຮະ?
ຍັງ.
ຢູ່ໃສເນາະເອື້ອຍ?
ຂໍໂທດເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ. ອໍ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ອໍ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ອໍ ກຸຈີເຮົານີ້ຄືຢູ່ນຳກອງຂີ້ຄວາຍເຮົານີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ເອື້ອຍນີ້ໄປເຮັດແບບໃດນີ້ ໄປຂຸດເອົາບໍ່ ຫຼືວ່າ
ໄປຂຸດເອົານະ. ຖ້າເຮົາຊິເຍືອງ ຄືວ່າມັນ ເຮົາບໍ່ມີໄຟນີ້ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຍືອງ.
ໂດຍ ກໍເລີຍຕ້ອງໄປຂຸດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ເຕັມຄຸອາຍະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນະປະມານໄດ້ອັນເທົ່າໃດເອື້ອຍນີ້ຮະ?
ນີ້ນັ້ນ
ໄປຂາຍນີ້
ໄປຂາຍກໍໄດ້ຢູ່ 5000.
ປ້າ ບັກຫຼາຍໆນີ້ບໍ່ 5000 ນະ?
ໂດຍ.
ປ້າ
ຕີ ຕີ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມເຄິ່ງຄຸ 5000 ຄືຖືກແທ້ເນາະເອື້ອຍ.
ແລ້ວແຕ່ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ເຮົານີ້. ແຕ່ເຮົາໄປຂາຍກໍວ່າ 10,000 ເພິ່ນກໍວ່າໜ້ອຍ.
ผู้เขาว่าเจ้ามีเขาเจ้าก็ว่ามันน้อย
โดย 10,000 ก็คือว่าคือแพงแท้บ่ประมาณนี้บ่
ว่า โดย
<laughs>
แพงแท้ๆเพราะว่าคือจั่งหาบ่ยากว่าเราผั้นผู้ไปหาเราผั้นว่าอึดแท้ๆ
โดยโดย แม่นเพราะว่าคนซื้อกับคนหานี่มันบ่คือกัน
แม่น
โดยเพราะว่าคนหาจังใดก็ลำบากอยู่แล้วเพื่อสิได้เงินแต่ละกีบเนาะเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
มันก็ สำหรับคนซื้อนี่ก็บ่เข้าใจดอกโดย <laughs> ก็เพิ่นก็คิดไปอีกแนวหนึงเนาะ
เออโดย
คือว่าอยากได้ราคาถูก
โดย
โดยแต่แท้จริงก็การหาแบบหาอยู่หากินมาขายสินั่นโอ้ย
ก็
ลำบากแฮง
ลำบากแหล้วไปก็เพื่อเราสิได้เราก็ไปแต่เช้าเพื่อเรากลับมาอีกอะ
แม่น
สวย
โดย โดยโดย
โดย
อ้ายเนาะก็ชีวิตก็ตอนนี้ก็หารับจ้างเนาะ หาแนวอยู่แนวกินมาขายแลกข้าวแลกน้ำโดยโดย โดยอันทางผัวเด้เนาะเพิ่นไปไสเนาะตัวนี้ฮะทางพ่อน้องหล้าเพิ่นนี่
โอ้ย มันแล้วเราก็ไปหาของป่าหั้นแหล้ว ว่าจักสิได้หยังมาก็บ่รู้
โดยไปหาของป่าบ่
โดย
หมักแง้วหมักไผ่สิบ่เอ่ย
บ่ไปหาเนื้อก็ได้มื้อได้สานมาจีกไปจีกสานมื้อก็บ่ได้
โดยหาสางหาสารหาพวก
มื้อก็
นกข่านกแค่เฮานี่เนาะ
บ่แล้ว <laughs> ราคาเราบ่ได้ปลูกนะไปหาปอกสาน
ไปหานี่ตามลงตามหยังจังซี่บ่เด้อ
ตามดงตามป่าพู้นแหล้ว
ตามลงตามป่าเนาะ
บางมื้อก็ บางมื้อก็ไปอันนี้ เขาเจ้าจ้างไปแบกไม้แบกตอกก็ไปหั้นแหละ
โดย โดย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 
เข้าป่าเข้าดงไปแหล้ว
โดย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 เจ้า เนาะก็มาถามอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้เป็นเดินของเจ้าเด้อบ่เอ่ยนี่ฮะ
โดย แม่นแต่มาเดินมันก็บ่ได้กว้างแต่คาเรือนลองขึ้นไปจั่งซี้ฮอดหนองหั้นนะ
โดย
ทางนี้ก็ยาวลงไปจั่งซี้ก็ มันก็ยาวลงไปเลยพอดีวิดเรือนนั่นแหละมันยาวลงไปเลยน่ะมันหลายคน
โดย เจ้าก็อันเลินนี่เนี่ยยังบ่ทันได้แบ่งบ่เลินนี่กะ
ยังบ่ทันได้แบ่งข้างไปทางนั้นก็ของยายหอย
โอ
ข้างไปทางนั้นก็ของอีก้เจ้าหนึ่งนี่มันหลายเจ้าหั้นนะเบิ่งมันก็คือกว้างนี่เขาเจ้าบ่ทันได้เอาลงเรือนใส่
โดย เพราะว่าอัน เป็นยังเป็นที่มูลมังอยู่เนาะมันสิเว้ากะ
โดย
โดยโดยโดย <laughs> แต่บ้านเฮือนซานของเจ้าหลังนี้น่ะคือแม่นเลย
แม่น
โดยคันสิเว้าก็เฮือนก็แม่นนะก็แม่นอยู่นี่เลยเนาะ
อยู่นี่เลย
อ๋อ โดยโดยโดย พี่น้องเนาะเพิ่นก็
โดย
เป็นไผเป็นหยังไผพื้นมีอยู่บ่เอ่ย
บ่มี
บ่มี
บ่มี ยามกลางเว็นก็คือว่าค่ำมาแล้วก็เฮ็ดกินไว้แต่เวียงแต่เว็นนี่ค่ำมาแล้วมันมืดเด็กน้อยเขาก็บ่เห็นหุ่ง
อ๋อ โดย
ลางเทื่อก็บางมื้อก็ไฟบ่มีถ้ามื้อใดมีไฟโคมก็ไต้ถ้ามื้อใดบ่ทันได้บ่เบิดก็ พากันอยู่ค่ำแล้วก็พาเขาขึ้นไปนอน
โดยก็แบบอยู่แบบ
มันบ่เห็น
งมไปนะเนาะคันสิเว้าก็เพราะมันมืด
เออ
โดยโดย เนา เป็นน้ำในได้สะเอ้ยใช้แนวใดเนาะมีอยู่บ่
น้ำในก็ พู้นแหล้ว ไปขอตักนำเขาเจ้าอยู่เทิงพู้น น้ำน่ะเพราะว่าแถวนี้มันขุดน้ำสางบ่ได้มันเค็มมันเป็นน้ำเค็ม
อ๋อ เจ้า น้ำนี่ก็ต้องไปหาบเอาอยู่อีกของบ้านเขาเจ้า
หาบ หาบพู้นแหล้ว บ่อนร้านค้าร้านสีเขียวพู้นแหล้วน้ำนี่ยะกะ
โดยไกลบ่เอ้ย
ก็ใกล้เติบพู้นแหล้วพู้นบ่อนร้านค้าสีเขียวร้านอยู่พู้นแหล้วเทิงพู้น
อ๋อ โดยโดยโดย
ก่อนสิฮอดกกพอกบ่อนกกพอกใหญ่บ่อนเขาเจ้าโฮมเซาพู้นแหละ
โดยก็ถือว่าไกลเนาะ
ไกลพู้นแหล้ว
โดยโดย ก็เป็นน้ำอาบน้ำหยังนี่ก็ต้องไปหาบมาเบิดเลย
ไปหาบเบิดเลย
น้ำกินได้ใช่เอ้ย
น้ำกินก็ขึ้นไปตักพู้นแหล้วสร้างอยู่ดงพู้นบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดให้คนกิน
เป็นน้ำสร้างบ่
เป็นน้ำสร้างเป็นน้ำสร้างแต่ว่าเราสูบเอาได้เอา
อ๋อ อ๋อโดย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 
แต่ว่านั่นเขาเจ้าให้กินเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้กินให้คนกินว่าซั่นซะ
โดยอ๋อมันเป็นน้ำมาแหล่งแบบว่าเพิ่นเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องไปกินอยู่แล้วเนาะ
มันเป็นน้ำคำ โดย
เจ้า ก็สะอาดดีบ่เอ้ย
มันก็สะอาดอยู่น้ำเราสูบเอานี่มันก็บ่ได้เปรอะเปื้อนมันอยู่เทิงดง
อ๋อ เจ้า เจ้าโอ้เนาะก็ ถ้าเป็นไปได้ก็เนาะอัน น้ำสร้างน้ำหยังเพราะมันเป็นน้ำดิบเนาะ ต้มเด้อเอ้ยเด้อถ้าเป็นไปได้
ก็ต้มอยู่ต้มให้ลูกชาย
อ๋อนี่บ่กา
โดย
โอ้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย กาต้มน้ำเนาะเอ้ยนี่นะ
โดย
โอ้ใส่หักไม้หักตอกอยู่บ่นี่
ใส่อยู่
โอ้มีอยู่พี่น้องเอ้ยมันดีหยังเนาะเอ้ยนี่หักไม้นี่
หางไม้นี่ก็ไปเอามาจากพู้นแหล้ว บ้านดงดอกไม้พู้นบ้านพ่อเฒ่าทองทุนพู้น
อ๋อคุณบ่
โดย
โดย
เพราะว่าลูกมันเหี่ยวบ่ออกมันเจ็บคอมันแล้วก็เลยไปขออำลาว
อ๋อตอนนี้ลูกเจ้าผู้ชายน่ะเป็นนิ่ว
เป็นนิ่ว โดย
ยังบ่ทันได้หายบ่ตอนนี้นะ
ตอนนี้มันบ่ทันละออกแล้วก็มันเฮาก็พยายามต้มนี่คุมน้ำแต่มันกินน้ำต้มไปน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามื้อใดมัน คุมหลายเพิ่นก็หายแต่มื้อใดเพิ่นบ่หายเพิ่นก็กินเบิดหม้อหั้นแหละ
โดยโดย
นั่งเลย
ลูกกับลูกชายเป็นนิ่วเนาะ
โดย
เจ็บเพิ่นปวดทรมานบ่เอ่ย
บัดเหี่ยวก็มื้อใดเจ็บน่ะก็ไห้แหละมื้อใดเจ็บน่ะ
โดยโดยโดย
ไห้ แบบว่าเหี่ยวก็คือแบบเหี่ยวบ่สะดวกหั้นเด้ลางเทื่อก็มันก็จั่งเทื่อก็เดียวก็เดียวก็เดียวก็เหี่ยวก็เดียวก็เหี่ยวว่าซั่นซะ
โดยตอนนี้เพิ่นไปเด่นเนาะ
ลิ้นเด้
โดยโดยโดย
แต่เอิ้นก็แล่นซัดโจ๊ะมา
โดยโดยโดยโอ้ยมาเด้อลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะสบายดีล่ะ
สบายดีสบายดีงามๆ สบายดี
สบายดีเด้อ
อื
โอ
ม้
กับผู้นี้แหละเนาะเอ้ยที่เป็นนิ่วบ่
โดย
โดยโดยโดยเพิ่นก็ไปเล่นไปหยังอยู่เนาะ
ไปเล่นอยู่ โอ้ย
โดย
ขาเบิ่งดูอีหล่ะ
โดยเป็นผู้หญิงก็นั่งงามๆเด้อล่ะเด้อ
เออ นางงามๆอ่ะ
โดยน้องหล่าเพิ่นนั่น เจ้าชื่อหยังล่ะเจ้าน่ะ
คือโม ปาลิมู
ชื่อหยังนะ
ซื้อเขาโรงเรียนซื้อเขาโรงเรียนบอกเพิ่นแหน่ซื้อว่า
อืม
ดาวเสด็จ
โอ้ชื่อปานลาลาเนาะ
<laughs> แต่ปาลิมูเนาะ
โดย เป็นจังไดอัน
ถามเพิ่นถาม
เจ้าว่าเป็นนิ่วเจ้าเจ็บอยู่บ่ล่ะ
โดย
เจ้าไห้บ่
โดย
โอ้ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่บ่ตอนนี้ก็
โดย
เออเว้าม่วนๆ
โดย เนาะเพิ่นก็โอ้ยบ่ได้ไปหาหมอหาหยังบ่เอ่ย
บ่มีเงิน
อ้าว เป็นได้นานน่ะบ่นี่
เป็นมาเกือบปีเป็นปีแล้ว
เป็นนิ่วนี่บ่
โดย
อ๋อ
เราก็สิหาแต่ว่าไปขอหากไม้บ่บ่ได้เขาเจ้าว่าดีเราก็มีเงินก็ไปขอผู้ชายนำเขาเจ้า นี่มาให้กิน
โดย อ๋อเป็นนิ่วตั้งปีหนึ่ง
โดย
ก็ยังบ่ได้หายก็รักษาแต่กินหักต้มหักไม้มานี่บ่เอ่ย
โดย
ถ้าไปหาหมอไปตรวจนี่มีสิทธิ์สิหายอยู่บ่
ถ้าเราไปถ้าไปผ่าออกนะมันก็เซา
อ๋อต้องผ่าบ่อันนี้น่ะ
โดย
อ๋อแต่ว่าเอื้อยนั่นบ่ได้เคยพาอันบักหลานี่ไปหาหมอจักเทื่อ
แต่ ยังมีแต่ว่าเจ็บเราก็ไปเอายามาให้กิน ไปแล้วเพิ่นว่ากินแล้วเราสิให้มันกิน
โดย
ไปเอาอยู่บ้านพ่อเฒ่าทองทุนพ่อเฒ่าทองทุนว่าให้มันกินให้ต้มให้กินกินแล้วว่ามันสิละลายออกเพิ่นว่าแต่ว่าถ้ากินแล้วก็คือบ่เจ็บน่ะ ถ้าบ่ให้กินก็คือว่าสิเจ็บว่าซั่นซะ
โดย อ้าวถ้า ให้อาการดีที่สุดน่ะคือต้องไปผ่าตัด
โดย
อ๋อแต่เอื้อยน่ะบ่ได้ไปพาลูกไปหาจักเทื่อ
<laughs> บ่มี คือเขาแต่ละมื้อมันก็บ่ได้นี่เราก็หาแต่ละบ่ได้
<laughs> โดยมันก็ เนาะก็เข้าใจอยู่เพราะว่าการใช้จ่ายกินแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ
อืม มันก็แพง
โอ
ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวไปโรงหมอหมู่ก็ว่า
้
แพงแพงว่าเบิดมื้อหนึ่งเป็นแสนสองแสนค่ายาบ่ได้เบิด
แม่นก็ แน่นอน
แพง
การใช้จ่ายอันตอนนี้ก็ของก็มีแต่แพง
แพง
ของอยู่ของกินบ่
โดย
แพงเอ้ย
อืม
โดยเนาะโอ้ยเพิ่นก็เป็นมาเวลาปีหนึ่งแล้ว ผ่าตัดปุ๊บนี่คือหายเลย
หาย
อ๋อ โดยตกกลางค่ำกลางคืนมานี่เพิ่นเคยให้เคยหยังอยู่บ่
บางคืนก็ถ้าเหี่ยวแล้วก็สิไห้นี่เพราะว่าลางเทื่อหลับไปบัด หาสิหลับแล้วบัดเหี่ยวแล้วก็เหี่ยวไปเลยนี่
โดย อันเอาง่ายๆจะคือโรคนี่เนี่ย เวลาเราปัสสาวะนี่คือปวด
โดย
โดย ล่ะเจ้าเรียนอยู่ปหยังแล้วล่ะ
อนุบาล3นั่น
อนุบาล3เนาะ
โดย
โดยโอ้ยพี่น้องเอ้ย เวลาเหนียวปัสสาวะเพิ่นก็เจ็บปวดกินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้นะ
ก็มื้อนี้ก็ให้กินแล้วนะ เพราะว่าอันนั้นผู้ที่เที่ยงไต่เขาเจ้าได้ของกินมาเขาเจ้าแบ่งให้
อ๋อบ้านอันกระเจ้านี่ใกล้เคียงนี่เนาะ
โดย
โดย
เจ้าแบ่งให้มาเพิ่นก็ให้กินแล้ว
อ้าว เอาน้ำซาปลาตัวนี้พออยู่พอกินอยู่บ่เอ่ยหรือว่าบ่มี
เพราะว่าถ้าคือกินมื้อแลงนี่ก็คือมีแต่คือมื้ออื่นก็ถ้าพังเบิ่งพอมาประกับตัวนี้
ตัวนี้ก็คือแมงกุจีเฮานี่เนาะ
โดย
เอ้ยนี่ต้องเอาไปขายไปซื้อข้าว
โดย
โอ้ยโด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 ย โดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงก็ สิช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นไปก่อนพี่น้องบัดนี้เป็นเงินจำนวน 50,000 กีบพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ข้าวต้มขนมให้ลูกเราพี่น้องเนาะ โดยเป็นทั้งข้าวต้มขนมแล้วก็เงินจำนวน 50,000 กีบพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินทาง ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ทาง USA แต่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้บอกชื่อเรียงนามเสียงพี่น้องเนาะโดยจังไดก็บ่เสียงก็ช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นไปก่อนพี่น้องเอ้ยเอ้ยเนาะ โดยนมมือละล่ะเด้อเอาบ่ขนมนี่
เออ เอาขนม โดยแต่ว่าลูก
<laughs> เนาะ โดยโดยโดยจังใดก็ เงินจำนวนนี้ก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้สู่ลูกสู่เต้าเด้อเอ้ยเด้อ
ไม่ขอบคุณเด้อ
โดยโดยโดยสุดท้ายนี้เฮาก็สิได้เดินทางก็เฮาอยากให้เอื้อยมาฝากขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่เนาะที่ เงินจำนวน 50,000 กีบเนี่ยเนาะ
ขอบมุกขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ช่วยลูกช่วยเต้า มีข้าวกิน
โดยโดย โดยโดยโอ้ยเนาะพี่น้องเพิ่นก็ การนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอีกครอบครัวที่บุกเบิกแต่ละมื้อแต่ละวันนี่บ่ได้หยุดได้หย่อนพี่น้องเอ้ย จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเอ้ยเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยโดยมื้อหน้ามื้อในเฮาก็สิแวะเข้ามาถามไทยอีกเทื่อนึงเนาะโดยโดยล่ะไปก่อนเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อนะบ่าวกลับก่อนเด้อ
เฮ็ดได้ลูกเฮ็ดได้
โดยโอ้ยให้หายไวๆเด้อล่ะเด้อ
เฮ้ย
โดยโดยไปก่อนเด้อล่ะใส่ผู้นี้เด้
เฮ็ดไม่ได้หรอก
<laughs> ผู้นี้ก็อยากมึนๆแน่เนาะ โดยมักล่ะนี่สิฮู้อยู่พี่น้องเอ้ยไปแล้วสบายดี
สบายดีเถอะลูก
โดย ก็โอเคพี่น้องเนาะ ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยทางบ่เสียงก็มาถ่ายทำให้ ทางพ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับไปชมกันพี่น้องเนาะอยู่บ้านโคกสูงพี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละบ้านเฮือนซานเราหลังใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่า หนักสุดก็คือ ข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวบ่พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ย โดยเพราะว่าตอนนี้นั่น ปัจจุบันตอนนี้ก็คือเราก็ หาของอยู่ของกินมาขายพี่น้องเนาะ โดยก็ถือว่าหนักอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็เบิดแล้ว เหลือข้าวอยู่อีกคาบหนึงพี่น้องถ้าเรากินมื้อนี้ปุ๊บเบิด มื้ออื่นเราก็ต้องดิ้นรน ไปหาต่อแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ซาบซึ้งในการที่บ่เสียงมอบเงินให้จำนวน 50,000 กีบพี่น้องเนาะก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นให้ทางบ่เสียงนี่ติดตัวไว้ช่วยเหลือเบื้องต้นพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เด้อเนาะที่ให้การสนับสนุนช่องบ่เสียงและก็ให้เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้โดยจังไดก็ขอให้ทาง ผู้ใหญ่ใจดีจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเจ้าให้มาสำนี้ก็ขอให้กลับไป ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ สิ่งที่ขาดไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้รับชมคลิปบ่าวเชียงตลอดมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าใหม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็สิได้เดินทางไปต่ออีกก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ โดยจั่งใดก็มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่าวเชียงอีกต่อไปเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง สบายดี